เมื่อเวลา 11 นาฬิกาวานนี้ค่ะ พันตำรวจโทกุศลสิทธิขันแก้วสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองอุดรธานีรับแจ้งเหตุคนร้ายมุดรั้วเข้าไปขโมยลูกไก่ชนในเล้าซุ้มสอปุณพัฒน์ที่ตำบลหนองนาคำจนหมดเล้าค่ะจำนวน 6 ตัว เป็นลูกไก่เชิงเงินล้าน สายพันธุ์ไทยแท้ ราคาตัวละ 3-5,000 บาทค่ะที่เจ้าของซุ้มเพาะพันธุ์ขาย แถมยังขโมยกล่องไม้สักสำหรับใส่ไก่ชนไปด้วยโดยที่เกิดเหตุค่ะกล้องวงจรปิดบริเวณบ้านสามารถบันทึกภาพคนร้ายขณะก่อเหตุเอาไว้ได้ บ้านที่เกิดเหตุนะคะพบนายเทวาสงวนนามอายุ 69 ปีนำตำรวจเข้าตรวจสอบเล้าไก่หลังบ้านจากการตรวจสอบค่ะกล้องวงจรปิดเวลา 11:30 น.ของวันที่ 22 มกราคม พบคนร้ายเป็นชายอายุประมาณ 30-35 ปีรูปร่างผอมผิวคล้ำมุดประตูรั้วหน้าบ้านเข้ามาค่ะใช้เวลาก่อเหตุราว 20 นาที ซึ่งขณะที่คนร้ายเข้ามาค่ะสุนัขไทยพันทาง 2 ตัวชื่อว่าเจ้าลีวายและเจ้ากุชชี่ค่ะที่เจ้าของบ้านเลี้ยงเอาไว้เฝ้าบ้านกระดิกหางเดินตามโจรอย่างเป็นมิตรซึ่งคาดว่าคนร้ายนะคะอยู่ไม่ไกลจากบ้านจุดเกิดเหตุเพราะหลังจากเจ้าของบ้านขับรถออกไปเพียง 30 นาทีค่ะคนร้ายก็เข้ามา โดยผู้เสียหายให้การว่าเมื่อปีที่ผ่านมาค่ะถูกคนร้ายขโมยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์และลูกไก่ชนสายพันธุ์พม่าสายพันธุ์ไทยแท้รวมทั้งหมด 5 ครั้งโดยครั้งที่ 5 เกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ และยังวางยาเบื่อเจ้าลีวายจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดนะคะ โชคดีที่ตนเองกลับมาพบก่อนจึงสามารถช่วยไว้ได้ทันครั้งนี้เป็นครั้งที่ 6 เป็นโจรคนใหม่ค่ะที่เข้ามาก่อเหตุรวมมูลค่าความเสียหายทั้ง 6 ครั้งประมาณ 200,000 กว่าบาทฝากถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะให้ช่วยจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วค่ะ
ต่อไปอย่าให้จับได้ด้วยตัวเองนะครับ
รอบที่หนึ่งถึงรอบที่ห้านี่เป็นคนคนเดียวกัน
คนคนเดียวกันคิดว่าน่าจะคนคนเดียวกันนะครับเพราะว่าดูในกล้อง4-5เป็นคนคนเดียวแต่ว่ารอบนี้เป็นคนใหม่
ตำรวจตาม ครับตำรวจตาม
คนร้ายคนเก่านี้ตำรวจสืบหาจนเจอแล้วครับแต่ว่าไว้ตัวทันหลบหนีไปแล้วนะครับ
ออกนอกพื้นที่ไปแล้ว
ออกนอกพื้นที่ครับยังไม่กลับเข้ามา
แล้วคนใหม่มีอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณ30กว่าๆนะครับคิดว่านะครับ
กว่า